สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวสาวมาขอโชคลาภเซียนแปะโรงสีหวังนำเลขเด็ดไปลุ้นหวยงวด1 กรกฎาคม 64จากรายงานข่าวผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดสว่างอารมณ์แคแถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมมีบรรดานักเสี่ยงโชคต่างเดินทางมาหาเลขเด็ดกันอย่างมากมาย ซึ่งในวัดนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่าง ที่นักเสี่ยงโชคให้ความนับถือคือพระเงินพระทองตาทองงิ้วรายไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ไอ้ไข่สามนครกุมารจุกดำ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาเจ้าสัว ยี่ กอฉง แปะโรงสี องค์พระราหูแปดทิศเป็นต้น นายสราวุธ ไปรนรินทร์ไวยากรณ์ วัดเผยว่าในวันที่จะเกิด ในช่วงก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โควิด -19 จะมีผู้คนมากราบไหว้กันเยอะทุกจุดส่วนจุดที่เป็นหุ่นปั้นเจ้าสัวยี่กอหง และแปะโรงสี ซึ่งตั้งอยู่บนศาลาการเปรียญซึ่งมีชื่อเสียงทั้งสองท่าน ทำให้คนที่มากราบไหว้ได้โชคลาภกันอย่างมากมายเลยทำให้เป็นจุดหนึ่งที่มีผู้คนมาขอโชคลาภกันเยอะ ทางด้านนางสาวสุภวรรณโชคศิริกุล อายุ 33 ปีเผยว่าตั้งใจเดินทางมาที่วัดสว่างอารมณ์เพื่อมาขอโชคลาภกับแปะโรงสี ถึงแม้ว่าจังหวัดปทุมธานีจะมีศาลเจ้าของแปะโรงสีซึ่งถือเป็นต้นตำรับก็ตามส่วนใหญ่แล้วจะแออัดคนมากราบไหว้เยอะแต่เมื่อพอทราบว่าที่นี่มีญาติได้นำหุ่นปั้นมาตั้งให้ผู้คนขอพรขอโชคเลยมาที่นี่เพราะไม่ไกลรถไม่ติด สำหรับที่เลือกมาที่นี่เพื่อขอโชคลาภจากเซียนแปะโรงสีหวังให้โชคลาภกับคนปทุมด้วยกันด้วย พร้อมด้วยนำสิ่งของท่านชอบมาถวาย ด้วยความ คาดว่าไม่น่าผิดหวังจากนั้นได้หยิบกระป๋องเซียมซีขึ้นมาพนมบอกกล่าวขอโชคลาภ โดยเขย่าเซียมซีให้ไม้หล่นลงมา2 ครั้งได้เลข52กับ38พร้อมกับได้บนบอกกล่าวหากถูกเลขตามที่เขย่าเซียมซีได้ จะนำสิ่งของมาแก้บนใหญ่ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ